นี่ฝาไหล ฝาไหลนะครับ ใคร เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักฝาไหล เนี่ยฮะ ฝาไหลก็คือ ถ้าสมัยก่อนเขาจะเรียกข้างฝา ผนังอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมลองปิดให้ดู เออ นี่ อ่ะ เนี่ยฮะ เราปิดมันก็จะประมาณนี้ นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันรับลมได้ดี โกรกลม ลมโกรกได้ดี แล้วก็รับแสงได้ดี นะฮะ แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วย เวลากลางคืนเราก็ปิดไปเลย อย่างเงี้ย แต่ถ้าต้องการให้ลมโกรกก็ ฟืบ <laughs> อย่างเงี้ย เห็นไหม แสงเข้าลมเข้า วิธีการไหลง่ายๆ <laughs> คือก็คือทำฝาตัวนอกมาหนึ่งตัว ซึ่งเป็นฝาตายนะครับ ตัวฟิก แล้วก็ ตัวในเนี่ยเป็นตัวเลื่อน ก็จะมีแค่เอาเนี้ยมาคั่นไว้เฉยๆ ไม่ได้มีราง ไม่ได้มีอะไร ฝาไหลนะ เอาไว้หน้าฝนนะ เดี๋ยวจะมาหาหานอนที่นี่แล้วกัน แล้วก็ หาปลาหาอะไรกินได้นะครับ ใช้ชีวิตแบบ กลางหุบเขาเลยอะ หุบเขาจริงๆนะ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้หุบเขาต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็หน้าหนาว เดี๋ยวหน้าหนาวมานอน นอนนี่นะ ตอนนี้ก็ลมโกรกนะครับผม ลมมันดีแต่ว่ามันเป็นลมร้อน เพราะว่าหน้ามันเป็น อำเภอเถินอะ มันร้อนร้อนมากเลย ร้อนแดดจริงๆ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส เดี๋ยวมานอนแล้วก็เรามาทำคอนเทนต์กัน เราจะไปทำบ้านอยู่ในป่านี่ก็ได้นะ โอเคครับผม บ๊ายบาย